หล่อกว่าเดิมเนี่ย หล่อกว่าเดิมเยอะ
Royal Enfield Meteor 350 ทรง Club Style นะครับ ก็จะเป็นหนัง Kevlar เย็บด้ายดำลายข้าวหลามตัด match กับ หนังลายแกะสีดำครับ ก็ตัดด้วยลาย นูบัก สีน้ำตาล แล้วก็เพิ่มหมอนขึ้นมาเพิ่มฟังก์ชันนะครับ จะเป็นตัวหมอนแล้วก็หุ้มหนัง Kevlar